ผลกรรมจากการแช่งคนอื่น คำพูดที่ย้อนกลับมาทำร้ายเรา แช่ง คืออะไร การแช่งคือการพูดหรือคิดในใจ ให้ผู้อื่นได้รับความทุกข์ ความเดือดร้อนหรือเคราะห์ร้าย โดยมีแรงผลักดันจากความโกรธ ความเกลียด ความอิจฉาหรือความแค้น แม้จะไม่ลงมือทำร้ายทางกาย แต่การแช่งก็เป็นการปล่อยพลังลบที่รุนแรง ออกไปในรูปแบบของคำพูด หรือจิตคิด ผลกรรมจากการแช่งคนอื่น คำพูดที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราดังนี้ หนึ่ง จิตใจเราจะตกต่ำลง การแช่งผู้อื่น แม้จะไม่ได้ลงมือกระทำอะไรโดยตรง แต่เป็นการปล่อยพลังลบออกมาจากภายในใจเราเอง พลังนั้นไม่ได้แค่ส่งออกไปหาผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังตกค้างอยู่ในจิตใจเรา ทำให้ใจขุ่นมัว ไม่ผ่องใส และขาดสติ เมื่อเรามีอารมณ์โกรธ เกลียด หรือริษยาอยู่บ่อยๆ ใจเราจะหมกมุ่นอยู่กับความไม่พอใจนั้น ซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย ความคิดลบจะวนเวียนไม่รู้จบ ส่งผลให้เครียดโดยไม่รู้ตัว สมาธิไม่เกิด ใจไม่สงบ แม้อยู่คนเดียว ก็ไม่มีความสุข ในทางธรรมะเรียกว่า จิตตก คือจิตใจเสื่อมลงจากคุณธรรม ขาดเมตตาและความกรุณา เมื่อจิตตก กรรมก็เริ่มเกิด ผลกรรม จึงอาจแสดงออกในรูปแบบของอารมณ์แปรปรวน นอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย สุขภาพจิตแย่ ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะใจไม่มีพลังบวกพอ ที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เมื่อจิตใจตกต่ำลง การใช้ชีวิตก็จะลำบากขึ้นทุกด้าน ทั้งความสัมพันธ์ การงาน สุขภาพ และการตัดสินใจ เพราะทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจ หากใจไม่สะอาด ชีวิตยากจะพบความสงบสุขที่แท้จริง
สอง คำแช่งอาจย้อนกลับมาสู่ตัวเอง ในพระพุทธศาสนา หลักกรรมถือเป็นเรื่องสำคัญมาก โดยเฉพาะคำว่า กรรมใดใครก่อคนนั้นย่อมได้รับผลของกรรมนั้น การแช่งผู้อื่นเป็นการกระทำที่ใช้วาจาไปในทางเบียดเบียน เรียกว่า วจีทุจริต คือการกระทำที่ผิดด้วยคำพูด ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบอกุศลกรรมที่ทำให้เกิดผลกรรมไม่ดีในภายหลัง คำแช่งคือพลังงานลบที่ย้อนกลับมา เมื่อเราแช่งคนอื่น เช่น ให้เขาล้มเหลว ให้เขาทุกข์ทรมาน หรือให้เขาเจ็บป่วย จิตของเราจะเต็มไปด้วยแรงโกรธและเจตนาร้าย ซึ่งเปรียบเสมือนเรากำลังสร้างพลังงานลบที่พุ่งออกจากตัวเอง หากจิตเราไม่บริสุทธิ์ ไม่มีเมตตา คำพูดที่ออกจากใจที่ขุ่นมัวเหล่านั้น ย่อมไม่บริสุทธิ์เช่นกัน ผลคือ พลังงานลบที่เราปล่อยออกไป อาจกลับมาสะท้อนสู่ตัวเราเองเหมือนกระจก เหมือนเราโยนก้อนหินใส่น้ำ ก่อให้เกิดคลื่น และคลื่นเหล่านั้นก็สะท้อนกลับมาหาเราในที่สุด ผลของวจีกรรมอาจเกิดในรูปแบบต่างๆ เช่น ชีวิตพบเจออุปสรรคไม่คาดฝัน ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวเต็มไปด้วยปัญหา งานที่ทำไม่สำเร็จ มีเรื่องให้ทุกข์ใจอยู่เสมอ สุขภาพร่างกายแย่ลง เจ็บป่วยบ่อย เกิดเหตุร้ายแบบไม่มีเหตุผลชัดเจน เช่น อุบัติเหตุ โดนกลั่นแกล้งแบบไม่มีที่มา เหตุใดกรรมจึงย้อนกลับมา ในทางธรรม จิตที่คิดร้ายไม่ใช่แค่ทำร้ายผู้อื่น แต่ยังทำลายความสงบของตัวเอง เมื่อใจเราเปื้อนด้วยโทสะ คือความโกรธ และโมหะ คือความหลงผิด กรรมชั่วจึงเกิดขึ้น และย่อมแสดงผลตามเหตุปัจจัยนั้น สรุปสั้นๆ เมื่อเราหวังให้คนอื่นเจ็บปวด เราคือคนแรกที่ทุกข์ก่อนเสมอ เพราะคำแช่งที่เกิดจากจิตอกุศล ไม่ได้แค่ส่งพลังลบไปหาเขา แต่ยังสะสมพลังลบไว้ในใจเราเอง และวันหนึ่ง สิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาเราอย่างไม่คาดคิด
สาม สร้างเวรสร้างกรรมต่อเนื่อง เมื่อเราปล่อยให้ใจเต็มไปด้วยความโกรธ แล้วเปล่งวาจาแช่งผู้อื่นออกไป นั่นเท่ากับว่าเราได้ผูกเวรผูกกรรมกับเขาโดยไม่รู้ตัว แม้เขาจะไม่ได้ทำอะไรผิดกับเรามากมาย หรือบางครั้งแค่เราคิดว่าเขาไม่ถูกใจ เราก็เผลอแช่งไปแล้ว การแช่งคือการต่อเวรด้วยเจตนาไม่ดี ซึ่งถือเป็นกรรมทางใจและวาจาที่เกิดจากอกุศลจิต คือจิตที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นการสานต่อความขัดแย้งและความทุกข์ให้ยืดยาวออกไปอีก กรรมผูกกรรม วัฏจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราแช่งใครด้วยใจที่โกรธแค้น แสดงว่าเรายังไม่จบเวร แม้เขาจะลืมสิ่งที่ทำไปแล้ว แต่เรายังจำและผูกใจเจ็บอยู่ จึงเกิดเป็นบ่วงกรรมที่รัดเราไว้กับเขาโดยตรง หากไม่รู้จักปล่อยวางและให้อภัย เวรนี้จะไม่สิ้นสุดในชาตินี้ และอาจจะติดตามเราไปในภพหน้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นี้เป็นธรรมะอย่างเก่า กรรมนี้จะตามไปภพหน้าได้อย่างไร ในหลักพุทธศาสนา จิตที่ยังไม่คลายจากความโกรธและการจองเวร จะยังคงส่งผลต่อภพชาติข้างหน้า เช่น เราอาจกลับมาเกิดและต้องพบกับคนเดิมนั้นอีก อาจเป็นศัตรูกันในรูปแบบใหม่ เช่น จากหัวหน้างานที่ข่มเหง กลายเป็นพ่อแม่ลูกที่มีความขัดแย้ง ชีวิตเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองโดยไม่รู้สาเหตุ เพราะใจยังผูกเวรเก่า นี่คือสิ่งที่เรียกว่า กรรมเก่าที่ยังไม่สิ้น และจะสานต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีใครคนหนึ่ง ให้อภัยและยุติเวร วิธีหลุดจากวงเวรกรรม เจริญเมตตา แผ่เมตตาให้ศัตรู เป็นการเริ่มต้นปลดปล่อยตัวเองจากความแค้น ให้อภัยด้วยใจจริง ไม่ใช่เพื่อตัวเขา แต่เพื่อใจของเราเองจะได้เป็นอิสระ ทำกรรมดีล้างกรรมร้าย เปลี่ยนการแช่งเป็นการอธิษฐานให้เขาพ้นทุกข์ เพราะการให้อภัย คือการชนะใจตัวเองอย่างแท้จริง สรุปสั้นๆ การแช่งคือการขังตัวเองไว้ในกรงของเวรกรรม ยิ่งเราแช่งมากเท่าไหร่ ยิ่งผูกตัวเองไว้กับเขามากเท่านั้น ทางออกที่ดีที่สุดไม่ใช่ชนะเขา แต่คือปล่อยเขาไป
ทำอย่างไรเมื่อรู้สึกอยากแช่ง
หนึ่ง เปลี่ยนคำแช่งเป็นคำอวยพร การแช่งเป็นการปล่อยพลังลบจากใจที่เจ็บปวดหรือโกรธแค้นออกไปสู่ผู้อื่น แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ คือพลังลบนั้นย้อนกลับมาทำร้ายใจเราเองก่อน ทำให้ใจหนัก อารมณ์ขุ่นมัว และไม่หลุดพ้นจากความทุกข์ แต่หากเรากลับกัน แม้จะเจ็บ แม้จะโกรธ หากเราฝึกเปลี่ยนคำแช่งเป็นคำอวยพร เช่น แทนที่จะคิดว่าขอให้เขาได้รับผลกรรมเถอะ เปลี่ยนเป็น ขอให้เขาคิดได้และเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี แทนที่จะบ่นว่า ขอให้เขาล้มเหลวเหมือนที่ทำกับเรา เปลี่ยนเป็น ขอให้เขาหยุดทำร้ายคนอื่น และพบแสงสว่างในใจของเขาเอง นี่ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการยกระดับใจเราให้เหนือกว่าอารมณ์ชั่ววูบ และเป็นการตัดกรรมได้ด้วยตัวเอง การอวยพรให้คนที่ทำร้ายเรา คือการปลดปล่อยตัวเอง เมื่อเราอวยพรให้เขาได้ดี ใจของเราจะค่อยๆ เบาลง สงบลง ไม่แบกความโกรธไว้ในใจอีกต่อไป พลังของความเมตตาและการให้อภัย จะเปลี่ยนใจเราจากคนที่อยากเอาคืน เป็นคนที่เห็นความทุกข์ของเขา และไม่อยากสร้างทุกข์เพิ่มให้ใคร หลักธรรมที่เกี่ยวข้อง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดโกรธตอบความโกรธ ผู้นั้นย่อมทำกรรมที่ต่อเนื่อง ผู้ไม่โกรธตอบ แม้ถูกโกรธ ผู้นั้นย่อมสงบ และเป็นผู้ชนะสงครามอันแท้จริง การให้อภัยไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือการเลือกไม่ปล่อยให้มันควบคุมใจเราอีกต่อไป สรุปสั้นๆ คำแช่ง สร้างเวร แต่คำอวยพร สร้างบุญ เพราะการอวยพรให้คนที่ทำร้ายเรา คือชัยชนะที่สง่างามที่สุดของหัวใจ
สอง เจริญเมตตา ความหมายของเมตตา คือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ปราศจากความทุกข์ การเจริญเมตตา คือการฝึกฝนจิตให้เกิดความกรุณา ไม่โกรธ ไม่อาฆาต และไม่จองเวรกับใคร ในทางพุทธศาสนา การภาวนาแผ่เมตตา ถือเป็นหนึ่งในพรหมวิหารสี่ คือ เมตตา คือความปรารถนาให้เขามีความสุข กรุณา คือความปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ มุทิตา คือยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี อุเบกขา คือวางใจเป็นกลาง ไม่ยึดติดในความดีหรือร้ายของใคร ทำไมเมตตาจึงตัดความคิดลบได้ เพราะจิตที่มีเมตตาไม่สามารถอยู่ร่วมกับความโกรธหรือความแค้นได้ในขณะเดียวกัน เมื่อเราเริ่มแผ่เมตตา ความคิดอาฆาตจะค่อยๆจางหายไปอย่างธรรมชาติ เหมือนแสงไฟที่สว่างขึ้นในห้องมืด การแผ่เมตตาทำให้จิตใจ เย็นลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่คิดร้าย ไม่อยากทำร้ายใคร มีความเข้าใจในความทุกข์ของผู้อื่น เห็นคนที่เคยโกรธ ว่าเขาก็ทุกข์เหมือนกัน พร้อมให้อภัย ไม่ผูกเวรต่อ วิธีฝึกเจริญเมตตาแบบง่าย เริ่มจากตัวเองก่อน นั่งสงบ ตั้งจิตไว้ แล้วกล่าวในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปลอดภัย ปราศจากทุกข์กายทุกข์ใจ ต่อไป แผ่ให้คนที่รัก ขอให้เขามีความสุข ปลอดภัย พ้นจากความทุกข์ จากนั้นแผ่ให้คนทั่วไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข ปราศจากอันตรายทั้งปวง สุดท้าย แผ่ให้คนที่เราโกรธหรือขัดแย้งด้วย แม้ใจจะฝืน แต่ยิ่งทำ ยิ่งละลายความขุ่นเคืองได้ ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ ขอให้เขามีปัญญา เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้อง ผลลัพธ์ของการเจริญเมตตา จิตสงบ นุ่มนวล ใจเย็น ไม่หวั่นไหวง่าย หลุดจากบ่วงกรรมที่สร้างไว้ด้วยความโกรธ คนรอบข้างรู้สึกได้ถึงความสงบและไว้วางใจ นอนหลับสบาย ไม่ฝันร้าย ไม่เก็บความแค้น ในทางกรรมจะช่วยส่งเสริมให้มีผู้เมตตาตอบในชีวิตจริง สรุปสั้นๆ การแผ่เมตตาไม่ใช่แค่ทำให้เขาสงบ แต่เป็นการทำให้ใจเราพ้นจากไฟร้อนของอารมณ์ เพราะเมื่อใจเย็นแล้ว ไม่มีศัตรูคนไหนจะเผาใจเราได้อีกเลย
สาม ถอยออกจากสถานการณ์ ในช่วงเวลาที่เราโกรธ ไม่พอใจ หรือเสียใจอย่างรุนแรง สิ่งที่เราคิด พูด หรือทำลงไป มักเกิดจากอารมณ์ ไม่ใช่สติ ดังนั้น การถอยออกมา ไม่ได้แปลว่าเราแพ้ แต่เป็นการให้โอกาสตัวเอง ได้เห็นภาพกว้าง โดยไม่ถูกบดบัง ด้วยความรู้สึกชั่ววูบ ทำไมเราควรถอยเมื่อโกรธ เพราะในขณะที่โกรธ สมองส่วนที่ควบคุม เหตุผล จะทำงานช้ากว่าสมองส่วนที่ตอบสนองด้วย อารมณ์ ทำให้เราพูด หรือทำบางสิ่งที่อาจเสียใจทีหลัง ได้ง่ายมาก เช่น หลุดคำพูดที่ทำร้ายใจคนอื่น ตัดสัมพันธ์กับใครบางคนอย่างไม่ยั้งคิด ตัดสินใจพลาดในสถานการณ์ที่จริงๆควรเย็นไว้ก่อน การถอยจึงไม่ใช่การหนี แต่เป็นการถอยอย่างมีศักดิ์ศรี เพื่อรอให้ใจนิ่งพอ ที่จะมองเห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้น
วิธีถอยออกจากสถานการณ์อย่างสงบ หยุดพูด หยุดตอบโต้อย่างทันที เมื่อรู้สึกว่าอารมณ์กำลังจะพุ่งพล่าน ให้หยุดไว้ตรงนั้น การเงียบไม่ใช่การยอม แต่คือการควบคุมตัวเอง ถอนตัวออกจากพื้นที่นั้นชั่วคราว เช่น เดินออกมา หายใจลึกๆ หรือเปลี่ยนสถานที่ เพื่อให้ใจห่างจากสิ่งที่กระตุ้นอารมณ์ พิจารณาภายหลังเมื่อใจสงบแล้ว ค่อยย้อนกลับมาคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ เราควรจัดการอย่างไร เพื่อให้ใจเราไม่ต้องเจ็บซ้ำอีก ถามใจว่า อะไรคือสิ่งที่ดีต่อเราในระยะยาว เป็นการย้อนถามด้วยเมตตาต่อตนเอง ว่า เราอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ไหม เราอยากมีใจที่สงบ หรือใจที่แบกโกรธไปเรื่อยๆ พระพุทธองค์สอนเรื่องอารมณ์ไว้อย่างไร พระพุทธองค์ทรงสอนว่า จิตที่ฟุ้งซ่านด้วยความโกรธ ย่อมไม่อาจมองเห็นธรรมได้ การรอให้จิตนิ่งก่อน แล้วค่อยพิจารณา คือหนทางสู่ปัญญา สรุปสั้นๆ การถอยไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเรารู้ว่า ใจที่ยังไม่สงบ ไม่ควรเป็นคนตัดสินอะไรทั้งนั้น การรู้จักหยุดตัวเองไว้กลางอารมณ์ คือศิลปะของคนมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ และเป็นก้าวแรกในการรักษาทั้งใจตัวเอง และความสัมพันธ์ไว้ได้อย่างมั่นคง